ครับ หนึ่งสอง ผมขอบคุณครับ หนึ่งสอง ผมขอบคุณครับ หยุดมาครับหนึ่งสอง ผมขอบคุณครับ เอามองกล้องหน่อยครับหนึ่งสอง มองกล้องนี้นะครับ ยิ้มครับ
Difficult to pronounce. ลีเมงเต็ก โอเคนะครับ ทุกท่านนะครับท่านสุภาพบุรุษท่านสุภาพสตรีที่เคารพทั้งหลาย ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะ ที่ได้มา เป็นประธาน ในพิธีบ้านห้วยในวันนี้ มีภารกิจที่จะต้องเดินทางซึ่งจะยกเว้นอัตราภาษีอัตราศุลกากร ซึ่งจะทำให้การค้าขยายตัวจากหลัก หมายความว่าอุดรจะเป็นเกตเวย์คือเป็นประตู สู่ GS ในอนาคต ซึ่งตรงนี้เอง กับการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งทำให้จังหวัดอุดรธานีจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมอย่างเป็นทางการ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหน้าที่ อย่างแข็งขันที่จะช่วยสนับสนุน เป็นที่พึ่ง สิ่งนี้คือตัวชี้วัดอันสำคัญเพราะว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจนั้นเขาบอกให้ดูสองอย่าง หนึ่งคือการตั้งสาขาธนาคารที่มากขึ้นหมายถึงว่าเศรษฐกิจดีขึ้น สองมีการเปิดโรงรับจำนำมากขึ้นหมายความว่าเศรษฐกิจหมุนทุกอย่างหมด เงินไม่สำคัญแต่จำเป็นสาขาแห่งนี้จงเติบโตก้าวหน้าต่อไปด้วยการปรบมือให้กำลังใจกับคณะผู้บริหารและผู้แทน ครับณโอกาสนี้ก็
กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคาร UOB จำกัดมหาชน และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมอดไม่ได้ที่จะเอ่ยชื่อ
1
เดี๋ยวพาเพิ่นเข่าเลยนะพาเพิ่นเข่ามาติดเลยนะ
เคาน์เตอร์บริการนี่เป็นเคาน์เตอร์บริการ ลูกค้าที่เข้ามาเจอขั้นตอนแรก